ครับสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้อง นะครับมาขายส้มเขียวหวานอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้เขาก็ลงของใหม่นะครับพี่น้องนะครับรับของอยู่ที่ตลาดเมืองทองอุดรนะครับ นี่ครับ สามสิบลังนะครับ หลักๆก็จะเป็นส้มเขียวหวาน ส้มจีนนะครับเป็นส้มจีนนะครับช่วงนี้นะครับ มีสองขนาดสองไส้นะครับ นี่ครับอันใหญ่อันน้อย เบอร์ใหญ่เบอร์น้อย ราคาขายมื้อนี้ก็เป็นสามโลร้อยนะครับ เพราะว่าเขาได้สินค้ามาบ่แพงนะครับ มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดถุงละร้อยเลยนะครับถุงละสามโลนะครับผม เป็นคลิปนะครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศร้านนะครับ อัปเดตสินค้าภายในร้านพร้อมนะครับเพื่อพี่น้องสนใจนะครับอาชีพขายผลไม้นะครับ ช่วงนี้ก็ขายเป็นส้มจีนนะครับผม ยี่ห้อกะ บ่ชัวร์นะครับบ่ได้แนะนำนะครับแล้วแต่ ว่ายี่ห้อใดเข้าใหม่เขาก็เอาอันนั้นนะครับ ถ้าอยู่ที่ตลาดนะครับ วิธีการเลือก นะครับก็คงจะเปิดกล่องเปิดหยังบ่ได้นะครับ ก็ให้เบิ่งคร่าวๆนะครับ อาศัยว่าสอบถามนะครับสอบถามร้านส่งเอานะครับ พยายามเลือกร้านที่ บิลมีชื่อร้านนะครับ เขาเขียนบิลด้วยชื่อร้านหรือว่าร้านใหญ่ๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเชื่อถือได้นะครับเพราะว่าเฮากะ คันคันเลือกมันก็อีกราคาหนึงนะครับคันเฮาให้เขาลากให้เลยก็อีกราคาหนึงนะครับแต่ว่า เบื้องต้นก็ พอเฮาเบิ่งยี่ห้อแล้วเฮาก็พยายามเบิ่ง เบิ่งเท่าที่ จะเก็บข้อมูลได้นะครับ วิธีการก็แก่บ่แก่นะครับก็ให้เบิ่งการเก็บนะครับ ถ้าขั้วยังเขียวนะครับแล้วก็ตรงขอบขอบนี่เป็นย่นๆแบบนี้นะครับแสดงว่าเก็บตอนแก่นะครับหวานแน่นอนนะครับ นี่ครับผม ส้มจีนนี่จะต้องเปลือกหนาๆนะครับค่อยจะหวานนะครับ จับเบิ้งรู้สึกว่าเปลือกหนา นะครับเปลือกหนาเปลือกบางไรก็จะบ่ค่อยหวานนี่ครับ จะออกเป็นจืดไปนะครับคันบ่เปรี้ยวก็คือจืดเลยนะครับ เปลือกต้องหนาๆจักหน่อยนะครับผมค่อยจะหวานดี นะครับตรงก้นนะครับพลิกทั้งก้นก็จะเป็น บุบๆลงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เทคนิคการขายนะครับของเฮากะ สินค้าเฮาหลายนะครับ พยายามขายราคาบ่แพงนะครับ เฮ็ดโปรโมชั่นไปเลยนะครับสามโลร้อย นะครับผม สามโลร้อย นี่นะครับ แต่ว่าราคาคงจะบ่ต่ำไปกว่านี้แล้วนะครับ สำหรับส้มจีนนะครับ อาจจะยืนอยู่ที่สามโลร้อยนะครับสองโลห้าสิบคงจะบ่ได้นะครับ สามโลร้อยนะครับสามโลร้อยนี่ พอได้อยู่นะครับหรือว่าสั้นก็สามสิบบาทแต่บ่มีโปร บ่มีส่วนลด อาจจะพอได้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็บ่ค่อยมีหยังนะครับอยากให้พี่น้องเบิ่งนะครับลักษณะการขายนะครับ เอาของมาแบบใดนะครับเพราะว่ายังรถของผมกับบ่ทันได้มีคอกมีหยังนะครับ ก็เพื่อพี่น้องสนใจนะครับจะได้เห็นนะครับ จะได้เห็นจะได้เบิ่งนะครับ เพื่ออยากทดลองตามนะครับนี่ครับรถบ่มีคอกมีหยังก็ขายได้คือกันนะครับผลไม้เอาใส่รถมานะครับผ้าใบ บังแดดกับพ่อนะครับช่วงนี้บ่ได้มีฝนนะครับ นี่ครับพี่น้อง ของผมจะเป็นจอดขายนะครับจอดขายนี่ก็เฮาก็ต้องโซ่สินค้าเนี่ยจักหน่อยนะครับ อันนี้ก็โซ่แบบเป็นลังนะครับเพื่อพี่น้องซื้อเป็นลังก็ลังละสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับอันนี้เอาไว้ให้ซิมนะครับ อันนี้ก็คือพร้อมที่จะขายแล้วนะครับเฮาใส่เป็นถุง นะครับผมถุงละร้อยนะครับ ก็มีอย่างอื่นเสริมน้ำนะครับ เป็นพับนะครับพับเกาหลี นะครับแล้วก็มีเป็นส้มเขียวหวานนะครับนี่ครับ แล้วก็มีเป็นแอปเปิลนะครับ แอปเปิล เป็นทางเลือกนะครับแต่ว่าเราบ่ต้องเน้นนะครับเราเน้นสินค้าอย่างเดียวนะครับเป็นหลักนะครับ ตามฤดูกาลไปเลยนะครับเทคนิคนะครับที่อยากแนะนำพี่น้องนะครับผม ช่วงนี้เป็นส้มจีนก็ให้เน้นส้มจีนไปเลยนะครับ กะจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมอัปเดตร้านนะครับ พาเบิงนะครับ มื้อนี้ลงของใหม่นะครับหรือพาพี่น้องมาเบิงนะครับเบิงบรรยากาศ การขายนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องนะครับบ่หน่อยก็หลายนะครับพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ